แม้ว่า 4 ซิงเกิลที่ผ่านมาจะเป็นเพลงเร็วให้แฟนๆได้โยกเอวกันเบาๆนะคะ แต่ล่าสุดนักร้องหนุ่มปอ อรรณพเจ้าของฉายาหล่อดาวเด้งก็ปล่อยซิงเกิลใหม่เป็นเพลงช้า โสดก็เหงารักเขาก็เจ็บ ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว พร้อมเดินหน้าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอโดยได้นักแสดงอารมณ์ดีอย่างแจ๊ค แฟนฉันมาร่วมแสดงด้วยค่ะ
คือเรานำเสนอ MV ที่มาถ่ายเนี่ยคือเราจะไม่ได้เศร้าฟูมฟายร้องไห้ดราม่าอะไรกัน เราก็จะมีมุมยิ้มๆแล้วก็มันเหมือนเป็นเพลงที่อกหักแต่ว่าเอาไว้จีบหญิงคนใหม่อะไรเงี้ย
น่าสงสารนะโอ้ผมฟังตอนแรกแล้วผมรู้สึกว่าเพลงเขาน่ารักแล้วก็โดนใจวัยรุ่นแน่นอน
ส่วนหนุ่มอ้วนดำแจ๊ค แฟนฉันก็เผยเรื่องที่วูดดี้วุฒิธรเตรียมออกกฎเหล็กอีกครั้ง หวังให้ตนลดน้ำหนักให้ได้ และถ้าลดไม่ได้ก็จะโดนปลดจากพิธีกรรายการตื่นมาคุยค่ะ
เอาใหม่ถ้าลดไม่ได้ กี่โล กี่เดือนว่ามา ถ้าผมไม่ลง ผมลาออก ผมจะให้แม่ผมอดอยาก พ่อผมอดอยาก <laughs> ไอ้ทางทีมงานพี่วูดดี้เขาเป็นคนรักเราอยู่แล้วเขาน่ารักเขาเหมือนกับ อยากให้เราสุขภาพดี แต่ทำไมล่ะทำไมเราลดไม่ได้สักทีทั้งให้เงิน100,000มันต้องมีกฎแรงๆนี่แหละผมเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง ถ้ามีกฎแรงๆออกมาเงี้ย ก็มันจะได้ลดได้
นอกจากวูดดี้จะยื่นคำขาดสั่งหนุ่มแจ็คลดน้ำหนักแล้ว เจ้าตัวก็ยังบอกว่าแฟนสาวครูสอนร้องเพลงน้องคุณยังเอ่ยปาก ให้ลดน้ำหนักอีกด้วย มีแรงผลักดันขนาดนี้คงจะได้เห็นหนุ่มอ้วนดำพร้อมเพรียวแน่ๆละค่ะ
อยากจะบอกแจ็คนะฮะว่าจริงๆที่พี่วูดดี้ขู่เนี่ยน่าจะเป็นห่วงสุขภาพของเขาเองนั่นแหละ
ใช่ จะได้แบบจัดรายการไปเป็นนานๆไง เพราะว่าจะได้มีแรงผลักดันให้ลดน้ำหนักได้นะคะอ่ะจากหนุ่มอ้วนดำเรามาที่หนุ่มกล้ามล่ำฟิตเปรียอย่างบี้
ครับ ถูกต้อง
ธรรศภาคย์กันบ้างดีกว่านะคะ ด้านงานเพลงเนี่ยแว่วมาว่ากำลังจะเดินหน้าโกอินเตอร์นะส่วนด้านความรักกับกุ๊บกิ๊บล่ะ
อืม ต้องบอกเลยว่าคู่นี้ปากแข็งนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ออกงานรับทรัพย์คู่กันแล้วครับ
ข่าวว่าหนุ่มกล้ามแน่นบี้ ธรรศภาคย์ออกอาการเขินไม่น้อยเลยนะคะ เมื่อควงเพื่อนสาวคนสนิทกุ๊บกิ๊บ สุมณทิพย์ออกงานโชว์ความหวานเป็นครั้งแรก แต่ก็ยังคงไม่ยอมให้สัมภาษณ์คู่และใช้สถานะแฟนค่ะ ทั้งๆที่ฝ่ายชายเพิ่งจะพาสาวกุ๊บกิ๊บไปเยี่ยมครอบครัวที่หาดใหญ่มาหมาดๆขณะที่สาวเซ็กซี่ขี้เล่นก็เปิดใจถึงเหตุผลที่ยังไม่ยอมใจอ่อน ว่าอยากใช้เวลาศึกษากันให้นานกว่านี้เพราะหวั่นว่าจะหวานแค่ช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นค่ะ
ก็นี่ไงเราถึงต้องดูไงเพราะฉะนั้นเราจะมารีบไม่ได้ไงเราเลยต้องดูก่อนว่า work หรือเปล่า คือเราก็เป็นคนธรรมดาค่ะ เวลาเราดูเนี่ย เราก็ต้องดูเหมือนคนธรรมดานั่นแหละ มันต้องใช้เวลา ยังไม่รู้ เดี๋ยวความรู้สึกมันบอกมันก็บอกเอง คือถ้าสมมติใครดีมา เราก็ดูเขาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆกิ๊บเป็นคนไม่ได้แบบคุยกับใครจริงจังเยอะแยะ แต่อย่างบี้ก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะจริงจังสุด อย่างที่กิ๊บชอบในตัวบี้คืออย่างที่บอกว่าคือบี้เป็นคนให้เกียรติ ให้เกียรติมาก คือเขารู้สึกว่าผู้ชายแมนๆต้องเป็นคนแบบพูดทุกอย่างต้องเป็นคนเปิดก่อนเดินนำทุกอย่าง แล้วแบบผู้หญิงก็มีสิทธิ์ เราเป็นผู้หญิงเรามีสิทธิ์ที่จะแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วกิ๊บเลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือความแฟร์ที่เขาให้เราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนที่ดูแลดีมากครับดูแลผมได้ดีมากไม่ว่าเป็น เรื่องงานเรื่องทุกๆอย่างอ่ะทำให้มีความสุข มากขึ้นนะตอนนี้มันดีครับ กลัวคือส่วนตัวผมก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าเปลี่ยนสถานะอย่างคู่อื่นๆเลยเคยได้ยินมาคือตอนแรกก็คือยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีครับแต่พอเป็นแฟนมันเหมือนมีอุปสรรคอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ
และนอกจากจะเปิดใจเรื่องความรักแล้วนะคะหนุ่มบี้ก็ยังเผยถึงเส้นทางโกอินเตอร์ที่เมืองจีน หลังได้ไปชิมลางงานพิธีกรจนได้รับคำชมจากทีมงาน ล่าสุดก็แววว่าอาจจะได้งานภาพยนตร์จีนอีกด้วยละค่ะ
อยากทำเพราะว่ามันเป็นหนึ่งอย่างที่ go inter ด้วยฮะแล้วก็เราเป็นตัวแทนไทยเพราะเราเป็นตัวแทนไทยเนี่ย เหมือนคืออย่างเราก็มี พี่คุณ เป็นแบบไอดอลเลยครับคืออย่างพี่คุณไปทำชื่อเสียงที่เกาหลีอย่างผมก็อยากจะไปทำชื่อเสียงที่จีนด้วยนะครับอย่างพี่โอพี่ป้องณวัฒน์ ทุกคนก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ
ส่วนใครที่คิดถึงงานเพลงเจ้าตัวบอกว่ากำลังจะมีเพลงประกอบละครมาให้ฟังกันถึง2เรื่องเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะแฟนๆก็รอฟังเพลงกันได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะ เห็นเขาแบบตอบแบบนี้นะอ่ะแสดงว่าหัวใจสีชมพูแน่นอน
โอเคมีความสุขดีนะครับขยับมาที่ซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภานะฮะกับเรื่องที่หลายคนจับตาว่าทำไมไม่ไปร่วมงานแต่งของชมพู่อารยา
ค่ะ อ่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ค่าเหนื่อยพรีเซนเตอร์ตัวล่าสุดของเธอเนี่ยได้ 20 ล้านบาทจริงหรือเปล่าคะอ้ำ
ลือกันหนักว่านางเอกสาวอั้มพัชราภารับทรัพย์ค่าตัวพรีเซนเตอร์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งสูงถึง 20 ล้านบาททำเอาซุปตาตัวแม่ต้องรีบชี้แจงเป็นการด่วนเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ก็เป็นราคาปกติค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ
จริงๆถึง20 ล้านไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ถึงค่ะ เป็นหลักสิบปะคะ อย่ารู้นะคะ ไม่ถึงค่ะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมสาวอั้มไม่ไปร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองแต่งงานของชมพู่อารยา และไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตงานนี้นางเอกคนดังก็ขอเคลียร์ว่าที่ไม่ไปก็เพราะไม่อยากโดนจับเป็นประเด็นกับอดีตแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษ ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าบ่าวนะคะ ส่วนข่าวลือที่ว่าอั้มเตรียมควงแฟนหนุ่มแอมพิธานวิวาในปีหน้า หลังคบหาดูใจมานานกว่า 5 ปีนั้นนางเอกคนดังก็เปิดใจว่ายังไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานแม้แต่น้อยค่ะ
ยังค่ะ ต้องถ่ายละครอีกอะค่ะ
อืมจริงๆมีแผนบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีก็ไม่บอกหรอกค่ะ ใครจะบอกค่ะ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์เลย
แต่ของอ้ำยังอีกนานค่ะ
คือยังไม่อยากแต่งงาน
อายุมันก็เยอะนะ แต่มันรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่เลยทำอะไรก็ยังเด็กอยู่
อืม
อยู่กับเพื่อนก็สนุกสนานเฮฮาอยู่ คือไม่ได้เป็นชีวิตเหมือนผู้ใหญ่ที่เขามีกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้ห่วงความโสด แต่ก็ยังไม่คิดว่า เอ๊ะ ตัวเองจะต้องรีบไปไหนอะค่ะ
แต่พอถูกถามว่าหากหนุ่มแอมทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเจ้าตัวจะตอบตกลงหรือไม่ สาวอั้มก็อมยิ้มบอกว่ารอให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซะก่อน แล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ
อ่ะส่วนตอนนี้นะคะได้เวลาเปิดซอยเมาส์มอยกันแล้วค่ะ จะพาไปเปิดประตูรับความรู้จากประเทศกัมพูชานะคะ กับรายการนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ค่ะ
รวมทั้งกิจกรรมดีๆที่นายกสมาคมศิลปินตลกธุระเชิญยิ้มและสาวเสียงดีอย่างอิมเมจสุธิตามาบอกต่อด้วยนะครับ
เมามอยเจ้า หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
ทำเอาชาวสายเก้าเคลิ้มกันแบบสุดๆ เมื่อนักร้องสาวเสียงดี อิมเมจสุทธิตา มาโชว์เพลงภาษาฝรั่งเศสประกอบภาพยนตร์อารมณ์ดี เรื่อง La Famille Bélier ที่จะเข้าโรงฉาย 4 มิถุนายนนี้ แถมยังฝากเชิญชวนแฟนๆ ทุกคนให้ไปร่วมซื้อเสื้อยืดของหนัง เพื่อระดมทุนมอบให้กับชมรมพัฒนาและส่งเสริมศิลป์คนหูหนวกไทยต่อไปด้วย อ้าว โครงการดีๆ แบบนี้คนใจบุญทั้งหลายพลาดไม่ได้นะจ๊ะ
จ้าป่ะ
ถั่วระเชิญยิ้มในฐานะนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยสมัยที่ 5 พร้อมศิลปินตลกพกซีดีอัลบั้มรำวงร่วมสมัยตลกตลก เพลงสนุกสนานบรรยากาศรำวงมาให้ชาวสายเก้าได้ฟังกันถึงที่ ซึ่งอัลบั้มนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาคม และเพื่อรองรับงานของสมาชิกที่พร้อมรับจ้างโชว์ตัวทั่วราชอาณาจักรด้วย สนใจอยากให้ไปสร้างเสียงหัวเราะก็ติดต่อไปได้ที่สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยเลยค่ะ
สุดติ่งจิงกะเบลอ่ะ
ส่วนรายการนักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together ก็ยังคงไปเปิดประตูรับความรู้รอบตัวกับเรื่อง AEC กันเช่นเคย โดยสัปดาห์นี้ได้ไปพาทิตย์และน้ำระพีพัฒน์พาไปตะลุยกันที่ประเทศกัมพูชาค่ะ แต่ใครจะมีความรู้รอบตัวมากกว่ากัน อย่าลืมติดตามชม 10 โมงตรงวันเสาร์นี้ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเล่มขัด HD 30 ค่ะ
แซ่บแซ่บ